เดี๋ยวคุณต้องโหลดแอปนี้มาก่อนนะ เพราะว่าผมต้องใช้ <laughs> โอเค คุณก็โหลดแอป Line Camera มาก่อนนะ กดเข้าไปเลย ซึ่งคุณต้องมีฉากเขียวในกาชาไลท์อยู่ คุณต้องกดไปที่แกลเลอรี่นะ โอเค กดรูปทั้งหมดนะ แล้วก็เลื่อนหารูปที่เราต้องการที่เป็นฉากเขียวนะ นี่ก็กดเข้าไป กดเลือกนะที่อยู่ตรงนี้แอะ กดเลือกที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วคุณก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ ทั้งหมดพวกนี้เลย เดี๋ยวเราไม่เลือกนะ ให้คุณกดไปที่รูปหัวใจตรงนี้นะ เห็นรูปกรรไกรไหม กดเข้าไปเลย มันก็จะมีรูปพวกนี้ให้เราอยู่ วิธีทำก็คือคุณกดบวกตรงนี้นะ แล้วกดรูปทั้งหมดเหมือนเดิม เอารูปที่ คุณตั้งไว้แล้วอะก็กดเลือกเข้าไป โอเคนะ ก็ขยายมัน ตอนทำใช้เวลานานหน่อย ผมก็ทำแบบนี้แหละ ไอ้ส่วนตรงนี้มันใช้ความตั้งใจนิดนึง ไอ้ส่วนพวกนี้คุณไม่ต้องกดเลยนะ โอเคก็กดต่อไป กรอบไม่ต้อง กดไม่มีกรอบรูป แล้วก็กดโอเค แล้วคุณก็จะได้รูปนี้มานะ คุณก็เลือกได้ตามใจเลย ถ้าคุณจะทำเพิ่มคุณก็ทำได้ตามสบายเลย ก็กดเหมือนเดิม กดทั้งหมด แล้วก็เลือกสิ่งที่คุณต้องการ แล้วกดต่อไป กดโอเคเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งไอ้ขั้นตอนเนี้ยคุณต้องใช้สมาธิอย่างมาก เพราะว่ามันจะมีบางครั้งอะที่ไอ้เนี่ย เราทำเอียงเกินไปหรือไปทับอันอื่นอะ ห้ามทำช่วยๆเด็ดขาดเลยนะ กด เหมือนเดิม หรือคุณจะไปแยกในของกาชาไลท์ก่อนก็ได้ อันนี้เราว่านะไอบิเพน โอเค มันจะไปบาง คือ มันยากมาก คือผมต้องเลื่อนมาตรงเนี้ย มันจะไม่ค่อยเหมือนนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตอนที่ผมทำตอน โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ เลื่อนมาที่นี้นะถ้าเขาบอกว่า เป็นยังไงอะ ถ้าเขาบอกให้กดดาวน์โหลดก่อนก็ดาวน์โหลดไปเลยนะ ของผมก็จะใช้นี้ แต่ก่อนหน้านะโคกดกากบาทไปก่อนก็ได้แล้วก็กดตรงตัวทีตรงนี้ ก็ไปแล้วก็กดข้อความ แล้วก็พิมพ์ข้อความเลย พิมพ์ผิด แล้วคุณก็ต่อมาแล้วคุณก็เลือกฟอนต์ซึ่งเราใช้ฟอนต์อันนี้ปกตินะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคุณก็สามารถเลือกสีข้อความก่อนได้เลยอันนี้เราก็เลือกสีดำส่วนขอบเราก็เลือกเป็นสีขาวประมาณนั้น แต่ความจริงของเรามันเป็น ไม่ ผมก็กดตรงเนี้ย ผมก็แค่เลือกสี แค่นั้น กดถูกไปเลย แล้วกดข้อความอีกทีทำเหมือนเดิม ไม่ต้องสงสัยว่านะว่าเสียงเพลงอะไรเสียงเพลงพี่เรา เหมือนเดิม ก็สีจะแตกต่างกันนะทุกคน กดที่ ตามชื่อช่องของคุณเลย ดูแบบ ที่ผมมาทำคลิปสอนเพราะว่ามีคนทำลายน้ำไม่เป็นเนาะ โอเคแล้วพอกดเสร็จแล้วคุณก็กลับไปที่รูปหัวใจ แล้วคุณก็ไปปรับสติกเกอร์ของคุณได้เลย ไปปรับอันนี้ให้มันแบบ น่าจะได้ประมาณนั้นอะ ซึ่งผมทำนานมาก ใช้เวลาทั้งหมดเลย คุณต้องมาเสียเวลากดไอ้พวกนี้ นานมากๆ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วผมก็กดรูปหัวใจเหมือนเดิมแล้วคุณก็มาตรงนี้ กดให้มันเป็นแบบเนี้ย ซึ่งทำนานมาก ผมกดอันเดิม2อันแค่นั้นเอง แล้วต่อมาเราก็กดตรงนี้ หรือว่าคุณจะไปตรงนี้ก็เพ้นเอาก็ได้ เพ้นเป็นรูปนั่นรูปนี่สีอะไรก็ได้อะไร นั่นแต่ผมไม่เอา ผมไม่เอา ของผมเป็นแบบนี้ สีของผม ยกเว้นคุณจะทำเองนั่นแหละ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย แต่เราจะไม่ดาวน์โหลด เพราะว่าอันนี้ผมลองทำให้ดูเฉยๆ โอเคนะ งั้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย